น้องปิณอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ริมโขงค่ะ
ว้าว มาเที่ยวริมโขงอีกแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ปิณวิ่งออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายค่ะ กับแม่ค่ะเจ้าผอมค่ะ
ต้อม
ต้อมไว้ต้อมไว้ค่ะ เดี๋ยวหลุดลงโขงค่ะต้องต้อมไว้ค่ะไปมาต้อมไว้ไปชิวทางนู้นทางนู้นชิวชิว
มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะ
วันนี้น้องปิณออกกำลังกายนะครับ ที่ริมโขงหนองคาย กินข้าวอิ่มแล้วก็เลยไปออกกำลังกายค่ะ
นึกว่าจะหลบแดดได้สักหน่อย แดดมาแล้ว
<laughs> แดดมาอีกแล้วค่ะ โอ้จะไปไหนมาต้อมไปก่อนต้อมก่อน ต้อมก่อนต้อมก่อนต้อมก่อน
จับมือจับมือก่อนถ้าจะดูใกล้ๆจับมือค่ะ
โอ้โหโอ้โห วิ่งไม่หยุดวิ่งไม่หยุด วิ่งไม่หยุด
กูกู เขาบอกกูกูอยู่บนเสา
<laughs> กุ๊กกูกุ๊กกูอยู่บนเสา ไหนคุณแม่ พระธาตุ
ใครเคยเห็นพระธาตุกลางน้ำบ้าง
นี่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 คุณแม่บอกว่ามีพระธาตุกลางน้ำด้วยนะครับ แม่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  นี่นะครับพระธาตุกลางน้ำ ว้าว หลังจากวิ่งในจักรยานหนึ่งนะครับก็หมดแรง ก็ต้องให้แม่อุ้มอ้าวไม่หมดแรงเว้ย
แรงไม่ตก
ไม่ใช่เว้ย สบประมาทต้องบินกันไปแล้วนะครับผม ว่าเด็กคนนี้ ไม่มีหมดแรงนะครับบ่ายนี้นะยังไม่นอนไม่แต่สิบนาทีเลยนะ ยังไม่นอนไม่แต่ห้านาทีเลยนะ
มีนั่งพักเติมพลังแป๊บเดียว
โอ้โห สุดยอดนะ ไม่มีแรงไม่มีตกนะโอ้ระวัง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  <laughs> นิดเดียวนิดเดียว
อาจจะเยอะเยอะอยู่ค่ะว่ะ
นิดเดียวเองเมื่อกี้
แดดจ้ามาก
แดดจ้ามากโอ้แดดจ้ามาก ถ้าเก่งอย่างเงี้ยนะต้องซื้อไอติมให้ดีกินดีกว่า
อุ้ยได้ยินเสียงไหม
เฮ้ย
อุ้ย
เสียงอะไร
เสียงอะไรคะ
เอ๊ หมดแรงจริงหรือเปล่านะ วิ่งเก่งหรือเปล่านะ วิ่งไหวหรือเปล่านะ ไหวไหว
ไปค่ะ
ไหว
ไปค่ะ สู้ค่ะ
มีคนไม่ได้นอนนะเนี่ย ระวังจักรยานด้วยนะ
ระวังจักรยานคุณป้าด้วยลูก
โอ้โห โอเค ตอนนี้บินวิ่งกลับมาถึงรถวิ่งจากทางนู้นเลยนะครับผม
วิ่งจากพระธาตุเลย
โอ้โหพระธาตุเลยนะมาถึงตรงนี้นะ ได้น่าจะเป็นร้อยเมตรนะครับผมรถอยู่นี่ โอเคบินขอตัวไปวิ่งเล่นต่อกันนะคะสวัสดีค่ะ